สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ หกสี่ นะครับสำหรับใครที่ถูกหวยมื้อนี้เลี้ยงขนมลุงมหานะครับผม นะครับ หลังจากที่ห่างหายกัน นานมากนะครับ เกือบปีนะครับ ที่ลุงมหาไม่ได้โพสต์คลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อส่งข้อสอบเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับ คนที่อยากจะไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ลุงมหาได้อัดคลิปนะครับนะเพื่อที่จะส่งมอบข่าวสารให้สำหรับคนที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ทางข้อความนะครับ เป็นหยังลุงมหาคือบ่อน ไอ้ข้อแห่งพี่น้อง <laughs> กำลังไปส่งเอกสารนะครับเจ้ามา เป็นหยังลุงมหาคือบ่ไอ้ส่งข่าวสารข้อมูลต่างๆ ให้รับทราบแดนะครับผมนะครับมันนี้นะครับ อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับ เข้าไปทำงานเกาหลีใต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ดมาปีหน้า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ก็รู้กันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้รู้ๆกันอยู่นะครับ ติดโควิดตัวเดียวนะครับผมพี่น้องนะครับ ติดโควิดตัวเดียวครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับผม ลุงมหาก็ช่วงนี้ก็นี่ครับเรียน ออนไลน์กับเพื่อนเกาหลีบ้างเห็นไหมครับ นี่นะครับลุงมหาก็เรียนออนไลน์กับเพื่อนเกาหลีบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ภาษาเราลืมนะครับนะ แล้วก็มีข่าวดีครับสำหรับคนที่จะสอบอุตสาหกรรมนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมฟิตภาษาฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับ ช่วงนี้เราโควิด ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็เป็นการดีนะครับ เราได้อยู่กับ ห้องอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ หัดเรียนภาษาด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งสถาบันต่างๆ ช่วงนี้แน่นอนครับ ไม่มีโรงเรียนไหนสอนภาษาแน่นอน เพราะว่ากลัวโควิด แต่เขาจะสอนทางออนไลน์นะครับ ซึ่งคอร์สเรียนทางออนไลน์ก็หลายพันนะครับสี่ห้าพันหกพันเจ็ดพันแล้วแต่ที่นะครับ ลุงมหาไม่แนะนำนะครับนะ เรียนด้วยตัวเองดีกว่านะครับ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ด้านล่างมาถามหรือแอดไลน์มาถามนะครับ นี่ไม่เข้าใจแอดไอดีไลน์ตรงนี้มาถามเลยนะครับ นี่ M O O L Y มูลี่ เก้าเก้าเก้า นะครับผมแอดมาหาลุงมหาถามมานะครับ ถ้าลุงมหาตอบไม่ได้หรือไม่เข้าใจข้อไหน ลุงมหาสีไล่ไปถามมูเกาหลีให้นะครับผมนะครับนะสำหรับข้อสอบ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับข้อสอบ ข้อสอบนี้นะครับเป็นข้อสอบ อี พี เอส เกาหลีโดยตรงนะครับ ใช้ทั้งหมด สิบหก ประเทศนะครับนะครับ ใช้สอบไปทำงานเกาหลีใต้ สิบหก ประเทศนะครับ น้อยโรงเรียนมากนะครับที่จะนำข้อสอบตรงนี้มาบอกนักเรียนนะครับเป็นอย่างผมกับเงินคือกันนะครับผมเคยไปเรียนโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผมไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนก็แล้วกันนะครับผมเคยไปเรียนโรงเรียน สามสี่ โรงเรียนแล้วนะครับอลองไปดูว่าเขาทำการเรียนการสอนแบบไหนยังไงนะครับซึ่งแต่ทางโรงเรียนเขาไม่บอกนะครับ ว่ามีข้อสอบแบบนี้นะครับว่าข้อสอบทั้งหมดที่จะเอามาสอบให้เราเนี่ยมันออกมาจาก เก้าร้อยหกสิบ ข้อตรงนี้นะครับทั้งการฟังการอ่านการฟัง เก้าร้อยหกสิบ ข้อการอ่าน เก้าร้อยหกสิบ ข้อออกมาจากตรงนี้นะครับพี่น้องครับนะท่านใดที่ยังไม่รู้ก็รู้ซะนะครับแต่ก็มีบางโรงเรียนครับรู้สึกว่าในประเทศไทยนี่ไม่ไม่พูดดีกว่ารู้สึกว่าจะมีบางโรงเรียนนะครับให้เอา เก้าร้อยหกสิบ ข้อนี้แจกนักเรียนฟรีด้วยนะครับนะมีบางโรงเรียนนะครับอยู่โซนอีสานนะครับนะผมก็ขอชื่นชมสำหรับโรงเรียนแห่งนั้นด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับข้อสอบเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนี่นะครับสำหรับข้อสอบนะครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือการฟัง นะครับเอ้ยพูดผิดอันนี้คือการอ่านครับขอโทษขอโทษนะครับอันนี้คือการอ่านข้อหนึ่งถึงข้อสี่ร้อยแปดสิบและก็สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดถึงเก้าร้อยหกสิบใช่ไหมครับการอันนี้คือการอ่านเราไปดูครับมีเฉลยให้ด้วยนะครับคำตอบเห็นไหม เรามาดูชุดที่หนึ่งเป็นแบบไหนอ่าผมเปิดให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับรอนะครับ นี่นะครับเป็นการอ่านนะครับเป็นการอ่าน อ่านว่านี่คืออะไรนะครับ นี่จอบมือนี่คืออะไรถุงมือนี่คืออะไรรองเท้าบูทนี่คืออะไร ถุงนี่คืออะไรนะครับเคียวตับค้อนตีตะปงตะปูโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับรถยนต์นะครับมันก็การอ่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไปจนถึงเก้าร้อยหกสิบข้อเอ้ย นะครับแล้วมีการเติมคำด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการเติมคำนะครับนี่คือของการอ่านนะครับ ส่วนการฟังเป็นแบบไหนเราไปดูนะครับส่วนการฟังเป็นแบบไหนนี่คือการฟังและทีนี้การฟัง เปิดขึ้นมาปุ๊บนะมีคำตอบด้วยนะครับนี่คือการฟัง นี่การฟังเห็นไหมครับ การฟังมันมีมีเสียงประกอบด้วยนะครับมีเสียงประกอบด้วยอ่าเสียงอยู่ไหนหนึ่งนี่ไปปุ๊บเราก็เปิดเสียงได้นะครับนี่ เปิดเสียงฟังได้
일 번 문제입니다.
นี่นะครับ
일 번
นะ
우유,
นะครับ
이 번
ไหนไหนนะครับนะ
오이, 삼 번 아이,
นี่นะครับ
사 번 이유.
นี่นะครับ ไหนนะ
이 번 문제입 니다.
มือผมจับโทรศัพท์นะครับขออภัยมันสั่น
일 번
นี่
아이,
นี่นะครับข้อสอง
이 번
เห็นไหมครับ
오이,
เห็นไหมครับ
삼 번 우유,
U U
사 번
R U
아우.
นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะครับ
삼 번 문제입니 다.
ไปจนถึงข้อ
일 번
เก้าร้อยหกสิบ
이 유,
นะครับ มันก็มีประโยคคำถามประโยคหลายอย่างนะครับเราให้เราฟังไปฝึกทำนะครับซึ่งข้อสอบตัวนี้นะครับ
이 번 오 이, 삼 번 아이
มาจาก พี พี เอส เกาหลีโดยตรงนะครับ
사 번
นี่เห็นไหมครับ
우유
อีพี เอส Topic นะครับ
사 번 문제입니 다.
โดยตรงนะครับฮันกุกอนะครับ ภาษาเกาหลีนะครับผมนี่นะครับ
일 번 여유
นะครับ อย่างที่ผมพูดไป
이 번
ข้างต้นนะครับ โรงเรียนต่างๆนั้นบางโรงเรียนไม่สอนนะครับ ไม่บอกนะครับว่าข้อสอบทั้งหมดที่เอามาสอบออกให้เราเนี่ยมาจากตรงนี้นะครับ พี่น้องครับนะใครไม่รู้ก็รู้ซะนะครับนะแล้วเวลาเราไปเรียนตามสถาบันต่างๆนะครับเขาก็เอาข้อสอบอ่าข้อแบบนี้แหละไปให้เราฝึกทำในห้องเรียน แล้วก็ไปเฉลยก็เอามาจากนี่แหละครับนะครับเพื่อที่ให้เราจำเพื่อที่จะทบทวนให้เราจำนะครับ ก็เอามาจากตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นผลมงละไม้อะไรเขาก็เอามาจากนี้ทั้งหมดนะครับ บางโรงเรียนไม่สอนไม่บอกนะครับว่าข้อสอบที่เราจะอาออกข้อสอบจริงนะเอาออกจาก เก้าร้อยหกสิบ ข้อตรงนี้นะครับ แต่มีส่วนน้อยนะครับที่จะบอกโรงเรียนนะครับ แต่ก็มีบางโรงเรียนบอกนะครับ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครยังไม่เชื่ออีกนะครับ ผมจะจัดส่งตัวนี้ไปให้นะครับเนี่ยจัดส่งข้อสอบ เก้าร้อยหกสิบ ข้อทั้งการฟังแล้วก็การอ่านนะครับ จัดส่งไปให้นะครับ และผมจะส่งตัวอย่างเมื่อก่อนมันจะออกข้อสอบให้ดูนะครับ อย่างเช่นข้อสอบปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดือนสองนะครับกุมภาพันธ์วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ข้อสอบเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับข้อสอบ นี่มันออกจากตรงนั้นจริงๆนะครับ นี่ข้อนี่คือข้อสอบจริงนะครับไอ้พวกนี้คือข้อสอบจริงนะครับ ผมได้ถ่ายเอกสารเตรียมไว้ให้ไปดูเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันออกจริงไหมนะครับกรรไกรอะไรนะครับ มันก็ออกมาจากตรงนี้นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ข้อสอบต่างๆมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เต็มนะครับ เห็นไหมครับ ข้อสอบต่างๆมันก็ออกมาจาก เก้าร้อยหกสิบ ข้อที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับพี่น้องนะใครยังไม่รู้ก็รู้ซะนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะมันก็ออกมาจากตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ที่ผมให้ดูไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ผมเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อสอบออกมาจาก เก้าร้อยหกสิบ ข้อนะครับไอ้ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมนี่แหละ แล้วก็มีข่าวดีนะครับสำหรับท่านใดที่ได้ไปเกาหลีใต้คืนนี้นะครับนะครับ ไปคืนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ รู้สึกว่าไปอุตสาหกรรมไปคืนนี้รู้สึกว่า สามสิบห้า คนนะครับ คืนวันที่หนึ่งนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิชั้นสี่นะครับ แถว พี นะครับ เรารู้สึกว่าวันที่หนึ่งคืนนี้จะไป สามสิบห้า คน และพรุ่งนี้บินไปอีก สี่สิบ คนนะครับ เป็นรอบอุตสาหกรรมนะครับผม ก็ต้องก็แสดงความดีใจกับพี่น้องพ้องเพื่อนของเรานะครับ ที่ได้บินไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะครับ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจข้อสอบก็ทักทาง ไอ ดี ไลน์ มาเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ ช่วงนี้เราโควิดว่างๆไม่รู้ไปไหน สำหรับท่านใดที่สนใจไปทำงานเกาหลีใต้ก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นนิมิตหมายเป็นนิมิตหมายที่เยี่ยมนะครับเราก็ฝึกทบทวนตำรับตำราครับรอติดตามกรมแรงงานว่าเปิดสอบ ตอนไหนเมื่อไหร่นะครับเราก็ไปสอบนะครับเมื่อเรามีภาษาติดตัวแล้วนะครับไม่เข้าใจภาษาตรงไหนหรือว่าติดขัดข้อไหนนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ มาหาผมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซึ่งผมก็โชว์ ไว้ให้ข้างต้นที่ผ่านมาพูดไปข้างต้นที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถามกันเข้ามาได้ครับพี่น้องบ่เข้าใจตรงไหนก็ถามกันเข้ามานะ คืนนี้ สามสิบห้า คนบินไปเกาหลีแล้วนะครับพรุ่งนี้อีกสี่สิบคนนะครับผมนะเอออย่าลืมนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับเกี่ยวกับการไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายลุงมหาคืออัปเดตข่าวสารต่างๆให้ฟังแน่นะครับผมอย่างน้อยว่าคลิปนี้ก็ หลายท่านหลายคนก็คงรู้แล้วนะครับว่า เราไปเรียนภาษาตามสถาบันต่างๆเนี่ยเวลาเราไปสอบข้อสอบมันออกมาจากไหนนะครับมันออกมาจากเก้าร้อยหกสิบข้อนี้นะครับบางโรงเรียนส่วนมากเลยนะครับไม่บอกนักเรียนนะครับว่าออกมาจากตรงนี้นะครับนะ มีส่วนน้อยครับที่บอกนะครับวันนี้เราได้รู้กันแล้วนะครับ หายข้องใจกันแล้วนะครับ โอเคครับถ้าเราไม่มีพื้นฐานเราก็แนะนำให้ไปเรียนตามโรงเรียนดีกว่า อย่างเช่นกอไก่ขอไข่อะไรเรายังไม่รู้เช่นอย่างตัวไหนนะ นี่ข้างต้นอย่างเช่นพวกนี้ประยงพยัญชนะแบบนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ นะเราก็ต้องไปเรียนก่อนนะครับหรือใครไม่มีเวลาก็เรียนด้วยตัวเองที่ YouTube ก็ได้นะครับนะเอาละครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ถามไถ่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวข่าวเกี่ยวกับคนที่จะไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมาย เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ